สวัสดีจ้า เลิกงานแล้วค่ะมื้อนี้ เพิ่งเลิกงานมา กระเป๋ายังสะพายอยู่เลย นี่ป้ายังบ่ทันได้เอาลงจากบ่าเลย ขี่รถออกมานา มื้อนี้ป้าจะพามาเก็บบักนาว แห้งแห้ง ปีนี้โคตรฮ้อน ฮ้อน ทุกคนก็จะฮู้ว่าปีนี้แล้งมาก แล้งถึงแล้งมาก ต้นไม้ต้นใหญ่ๆ อ่ะตายหมดเลยค่ะ มื้อนี้ป้าจะพามาเก็บบักนาว ป้าจะให้เบิ่งว่าบักนาวตรงที่ป้าให้ ที่รอบก่อนนู้นที่ป้าลงให้เบิ่งว่า ให้มะนาวออกลูกให้ได้เก็บในหน้าแล้ง มาเบิ่งกันค่ะ เนี่ย มื้อนี้บักนาว ป้าจะมาเก็บ แล้วช่วงนี้บักนาวราคาแพงมาก แต่ต้นของป้าเนี่ย ต้นน้อยๆ ที่กำลังขึ้นใหม่นี่กำลังเริ่ม นี่ป้ากำลังลงที่ป้าเคยเฮ็ดให้เบิ่งกำลังจะ แต่น้ำในบ่อหมด บ่อบาดาลก็บ่ขึ้นเนาะ บ่อของเฮาสามบ่อสี่บ่อน้ำแห้งค่ะ แต่ก็ยังเหลือพอได้จุนเจือ คิดว่าจะค่อยๆ หดไปพอให้ฮอดหน้าฝน มันแล้งแฮง มันแห้ง ขี้ดินแห้งกรอบเลยค่ะ ไก่กะเคลีย แต่อันนี้จะให้มาเบิ่งที่ว่าบักนาวออกนอกฤดูที่ป้าเฮ็ดรอบก่อนให้เบิ่งว่า ตอนนี้เดือนพฤษภา วันที่ 1 พฤษภา มันเก็บได้แล้วค่ะ และแห้งแล้ง บักนาวตอนนี้แพงมาก เดี๋ยวป้าจะให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ แล้งๆ ขนาดปีนี้ถือว่าลูกมันใหญ่อยู่นะคะ นี่ ป้าเห็นในตลาดที่เขาเก็บไปอ่ะ ไปเห็นเขาขาย สามลูก 10 อย่างเงี้ย ลูกมันน้อยๆ นะคะ นี่ของป้าน้ำหลายน้ำนี่ค่ะ นี่ นี่ป้าจะให้เบิ่งเนี่ย ตอนนั้นที่ป้าเฮ็ดให้เบิ่งว่า เออ เอาน้ำใส่ เอาปุ๋ยคอกใส่แล้วก็เอาอันนี้ นี่ค่ะ ดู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  นี่ เห็นบ่คะนี่ นี่ มื้อนี้เลิกงานค่ำๆ ป้าสิมาเก็บ นี่ค่ะ นี่นี่ นี่ เบิ่งค่ะ นี่ ป้าจะให้เบิ่ง ใส่เนาะ หลายเลยค่ะ นี่นี่ดู ขนาดว่ามันแห้งแล้งนี่ ลุงหดแน่บ่หดแน่นะคะ นี่ดูดู นี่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  นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าจะให้เบิ่งกิ่งที่มันดกๆ ที่ป้าว่าจะมาเก็บ นี่มาเบิ่ง มาเบิ่ง เนี่ย เนี่ยค่ะ อันนี้ยังบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าลูกที่พอเก็บมาหลายแล้วค่ะ นี่นี่นี่ ดูค่ะ ดู นี่นี่นี่ เบิ่ง นี่ แซงหนึ่ง แซงหนึ่งนะคะ นี่ เนี่ย เนี่ย เบิ่ง พุ้นนะคะ เห็นบ่ นู่น ดกอยู่นะคะ นี่มันหล่นก็มี ป้าว่าสิเก็บนี่มืดแล้วนี่ ป้าเลิกงานมา 5 โมง เนี่ย ป้าจะให้เบิ่ง เนี่ยค่ะ เนี่ย ได้ผลอยู่นะคะ นี่ป้าบ่ได้ฉีดยาบำรุง บ่ได้ฉีดยาหยังเลยค่ะ นี่เบิ่ง นี่ งานั่นจนอ่อนนะคะ เบิ่งนั่น นั่น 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 เนี่ย ลูกน้อยๆ ก็กำลังออก ตั้งแต่ตอนนั้นที่ป้าเอาปุ๋ยคอกใส่แล้วก็เอา ปุ๋ยคอกใส่แล้วก็เอาไอ้นั่นละ น้ำกากน้ำตาลหดนะคะ เนี่ย ป้ายังบ่ทันได้ใส่หยังอีกเลย เดี๋ยวป้าใส่เบิ่ง นี่ นี่ค่ะ แห้งเตินๆ เลยนี่ เพียงแต่ลุงมาสูบน้ำมาใส่คลองนิดนึงไว้เพื่อ ถ้าน้ำมันพอมันจะดกกว่านี้นะคะ นี่ เบิ่งโคนมันนี่ค่ะ เฟืองที่ป้าเอาปกไว้ แล้วก็ขี้งัว <laughs> ที่ป้าเอามากองไว้ ไก่เขี่ยหายไปหมดแล้วค่ะ เนี่ย ป้าว่าสิเอามาใส่ใหม่ น้ำก็น้อยค่ะ ยอมน้ำนี่ค่ะ มีแต่ลูกมันนะคะ นี่ มีแต่หน่วยมัน นี่ นี่ เห็นบ่คะนี่ นี่ น่ะ พูนอยู่ข้างในเยอะๆ อุ้ย จังได๋ป้าสิเห็นหุงเก็บเนาะนี่ค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ ตอนนี้บักนาวแพงมากเลยค่ะ ไปถามร้านขายส้มตำเขาหมู่บ้าน เขาบอกว่า 100 หน่วยต่อ 300 เงิน ป๊าด แต่ป้าก็บ่ได้ขายถึงขนาดนั้นหรอกนะคะ ป้าก็ขายให้แม่ค้านำบ้าน เห็นบ่คะนี่ นี่ อันนี้มันจะเก็บเรื่อยๆ นะคะ ออกดอกก็มีค่ะ นี่ เบิ่ง เดี๋ยวป้าจะให้เบิ่งไกลๆ นะคะ ว่ามันมีแค่สามต้นนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ เนี่ย แต่ป้ายังบ่มีเวลาที่สิตอนกิ่ง ป้าก็เว้าอยู่ว่าป้าอยากตอนกิ่ง ถ้าตอนกิ่งปักชำลงนี่ อุ้ย ใส่สวนป้านี่ นี่ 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 ลูกเบ้อเร่อเลยค่ะนี่ นี่ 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 ลูกงามเด้จ้ะ บ่ได้ขี้ร้ายเด้นี่ หน้าแล้ง ถึงว่ามันแล้งตามที่ป้าไปเห็นในตลาดเนาะ เนี่ย นี่ ป้าไปเห็นในตลาดที่เขาขาย ลูกนิดเดียวนะคะ นี่บ่มีน้ำซ้ำ นี่ นี่บ่ของป้า นี่ นี่ค่ะ นั่นละค่ะ ป้าก็อัปเดตให้เบิ่งซ้ำนี่ก่อนเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ มันค่ำแล้ว ป้าจะเก็บบักนาว เดี๋ยวป้าจะเก็บบ่แล้วเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจังใดป้าสิพามาเบิ่ง เดี๋ยวมื้อรุ่นป้าสิพาเบิ่งต้นน้อยๆ ใหม่นี่ค่ะ เด้อ นี่ นี่ ไก่เขี่ยของป้าหมดนี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวพามาเบิ่งนี่ กำลังออกหน่วย เต็มเลยค่ะ นี่ ขนาดน้ำแรงๆ นะคะ นี่ เนี่ย ไก่ก็เขี่ยของป้าหมดแล้วในโคนมันเนี่ย เนี่ยค่ะ นี่ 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 นี่เบิ่ง เนี่ย ต้นน้อยๆ นี่บ่ค่อยมีใบนะคะ ป้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลย เอาตามตรงไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเด้นี่ ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใส่เลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าป้าสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ พวกต้นน้อยๆ ต้นนั้นๆ กำลังนั้นนะคะ ตอนนั้นป้าถ่ายใส่ เอา ป้าถ่ายให้เบิ่งมีฟางมีหยัง ไก่เขี่ยหมดค่ะ แห้งเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวป้าเก็บบักนาวก่อนเด้อ มันค่ำ แค่นี้ก่อนนะคะ